นี่อยู่กับรายการข่าวสาร Ranger นะครับ ก็วันที่ผมอัดคลิปวันนี้เป็นวันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ โคลาโบเดือนเมษายนนะครับ เป็น Ranger X Overlord ผมคิดว่าน่าจะมีคนเห็นโพสต์นี้หลายคนแล้วครับ เพราะว่าเมื่อ เจ็ด ชั่วโมงก่อนนะ ประมาณ สิบ โมงครับ ก็มาดูคลิปกันเลยครับ เดี๋ยวก่อน เอ่อตัว Ranger พอเข้าใจแต่ว่ามูนกับโคนี่อยู่ในนั้นได้ไง มีบาวด้วย นี่ครับท่านไอซ์เก้าดาวเนาะ ก็เป็นตัวที่เก่งที่สุดนะครับ เอ่อไม่ใช่สิ มันจะมีสองตัวที่เก่งที่สุดเนาะ ก็จะมีไอซ์เก้าดาวนะครับ กับอัลเบโดนะครับ ใช่เก้าดาวครับ ก็ skin ป้อมสวยนะเมื่อกี้เห็นไหม แล้วก็อย่าลืมเข้ามาเปิดโคลาโบ Ranger X Overlord กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย